ไม่ต้องปวดหัวสรรพากรอีกต่อไป เริ่มต้นทำบัญชีง่ายๆ ฉบับแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะลิซากำลังจะมาบอกถึงจุดเริ่มต้นง่ายๆ ที่ท่านนะวันนี้คุณไม่อยากปวดหัวกับเรื่องของสรรพากรอีกต่อไปแล้ว เพราะเวลาสรรพากรตรวจทีไรสรรพากรก็ถามทุกครั้งค่ะว่าคุณมียอดขายเท่าไหร่กันแน่ วันนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นมาง่ายๆ โดยการที่คุณจะต้องแยกบัญชีส่วนตัว และบัญชีของร้านแยกออกจากกันนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะการที่คุณใช้รับรวมกัน มันทำให้คุณเองอะค่ะ ที่คุณไม่สามารถตอบได้เลยว่า คุณมีรายได้เท่าไหร่กันแน่ คุณมียอดขายเท่าไหร่กันแน่ เพราะมันรวมทั้งเงินเดือนด้วย รวมทั้งเรื่องส่วนตัวเข้าไปในบัญชีนั้นทั้งหมดเลย วันนี้ค่ะ คุณควรจะไปแยกบัญชีเนอะ เพราะการแยกตรงนี้มันช่วยอะไรคุณได้บ้าง ข้อแรกก็คือ วันนี้คุณจะรู้เลยค่ะว่ายอดขายของคุณมันเท่าไหร่กันแน่ข้อที่สองก็คือคุณจะใช้ยอดนี้ในการคิดคำนวณภาษี และในการวางแผนภาษีใน step ต่อไปค่ะ แล้วข้อที่สามก็คือวันนี้คุณจะรู้เลยค่ะว่ายอดขายเท่านี้คุณจะต้องมีการยื่นภาษีหรือมีการเสียภาษีแล้วหรือยัง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดขายที่มันเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านไปแล้วเนี่ย ยอดขายตรงนี้ที่แม่ค้าหลายคนโดนย้อนหลังกันหลักสิบล้านก็จากภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือในส่วนที่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านนั่นเองนะคะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าคุณได้เริ่มต้นทำเกี่ยวกับการเปิดบัญชีเนี่ยเฉพาะส่วนของยอดขายจากการที่คุณขายของอย่างเดียวเลยเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณรู้เลยค่ะว่าคุณได้เริ่มต้นมันได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่าเรื่องของบัญชีและภาษีมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ วันนี้ลิซ่าหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่อยากที่จะเริ่มทำในส่วนของบัญชีและภาษีให้มันถูกต้องได้โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานอะไรเลยนะคะ เริ่มต้นแบบนี้ทำพร้อมกันได้เลยค่ะ หากคนไหนยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ให้ภาษีเป็นเรื่องง่ายค่ะ เพราะลิสลาคือนางฟ้าภาษี วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ